สวัสดีครับ
ครับผมธัญพงศ์นะครับ
ครับ
เอาเลยวันนี้คุณซาเอาอะไรมาฝากคุณผู้ฟังบ้างครับเชิญครับ
อ่าวันนี้คุณธัญพงศ์ครับ เรามารำลึกกันถึง ภัตตาคารและร้านอาหารเก่าแก่ที่ยี่ห้อดังๆเมื่อ หกเจ็ดสิบ ปีก่อนว่า เป็นยังไงบ้าง
ได้ครับได้ครับ
นะ บางเจ้าก็ยัง เปิดดำเนินกิจการอยู่
ครับ
นะครับบางเจ้าก็เลิกลาไปแล้วตาม
ครับ
เหตุผลของธุรกิจ คุณคุณธัญพงษ์เจ้าแรกที่เราจะคุยกันเนี่ยคิดว่าชื่อนี้คุณธัญพงษ์ก็พอเคยได้ยินบ้าง ภัตตาคารห้อยเทียนเหลา
อ๋อโอ้โหมีเต้นรำด้วยจำได้
ภัตตาคารห้อยเทียนเหลา ได้รับการพาดถึงบ่อยครั้งในนวนิยายของพลนิกรกิมหงวน ซึ่งเขียนโดย คุณปออินทรปาริศคุณจำได้ไหมครับคุณธัญพงษ์ว่า นิยายเรื่องนี้เนี่ย สามเกลอมักมักจะไปกินข้าวกันที่ ภัตตาคารห้อยเทียนเหลา
จำได้จำได้ครับ
ภัตตาคารห้อยเทียนเหลานั้น ตั้งอยู่บนถนนเสือป่า เมื่อประมาณสามสิบปีก่อน ก็ได้ย้ายไปที่ริมน้ำตรงคลองสาน ถ้าจะดูง่ายๆก็คือ อยู่ท่าน้ำสี่พระยาตรงโรงแรมรอยัลออคิดชาราตัน
อ๋อ
ก็จะเห็นตรงข้ามเมื่อสามสิบปีก่อนเนี่ย เขามีเรือข้ามฟากเนี่ยมารับ ลูกค้าจากฝั่งพระนครเนี่ยฝั่งกรุงเทพเนี่ย ข้ามไปอุดหนุน แล้วผม เห็นอยู่ตั้งอยู่ประมาณสักสามสี่ปีแล้วก็เลิกลากันไป
อืมครับ
ห้อยเทียนเหลานั้น ชื่อนี้เป็นภาษากวางตุ้ง
แปลว่าอะไร
นะ เป็นภาษากวางตุ้ง ห้อยเนี่ยห้อยเทียน ตรงกับแต้จิ๋วเนี่ย ตรงคำว่าให้ไทเทียงให้คือทะเล
ครับ
เทียงเนี่ยคือท้องฟ้า
อืม
ดังนั้นห้อยเทียนเหลานั่นก็คือถ้าจะแปลตามเนื้อหาคือภัตตาคาร ทะเลและท้องฟ้า
คือเวลาไปกินเนี่ยเห็นได้ทั้งทะเลเห็นได้ทั้งท้องฟ้าเลย
อันนี้ก็เก่าแก่มากนะครับถ้าคุณลองคิดถึงว่านิยายเรื่องพลนิกรกิมหงวนเนี่ยเคยถึงบ่อยๆภัตตาคารในละแวกนั้นที่เก่าแก่พอๆกันเนี่ยถ้าคุณสัญญาพงศ์พอจำได้คือบนถนนเจริญกรุงตรงข้ามกับโรงภาพยนตร์ แคปิตอล
ครับ
ก็คือภัตตาคารไร้กี่
ครับครับ
อ่าภัตตาคารไร้กี่ก็เช่นเดียวกับห้อยเทียนเหลาแล้วครับสมัยก่อนกลางวันก็ขายอาหารประเภทที่เรียกกันว่าติ่มซำ ภัตตาคารไลกี่เนี่ย ปัจจุบันเนี่ยได้ถูกปรับปรุง ให้กลายเป็นสถานที่ ขายของแบบเดียวกับคลองถม นั่นก็หมายความว่าเขาเลิกลากันไปแล้ว ภัตตาคารอีกอันหนึ่งบนถนนเยาวราช นะบนถนนเยาวราชเนี่ยมีภัตตาคารเก่าแก่หนึ่งชื่อภัตตาคารเยาวยื่น
ครับครับ
เยาวยื่นคุณสัญญพงศ์เคยได้ยินไหมครับ
เคยเคยเคยได้ยินฮะ
อยู่ตรงละแวก ข้างๆโรงภาพยนตร์ศรีราชวงศ์ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ถ้าไม่คลาดเคลื่อนปัจจุบันบริเวณของภัตตาคารเยาวยื่นนั้นเนี่ย ก็ได้ถูกซื้อกิจการและปรับปรุงใหม่เนี่ยเปลี่ยนแปลงเป็นภัตตาคารเชียงการีล่าสาขาเยาวราช
อ๋อครับครับ
นะ อีกภัตตาคารหนึ่งที่เก่าแก่มากพอสมควรเนี่ย และปัจจุบันยังเปิดดำเนินกิจการอยู่ก็คือ ภัตตาคารกวนอา ภัตตาคารกวนอานั้นเมื่อ หกเจ็ดสิบ ปีก่อนนั้น ตั้งอยู่ตรงใกล้ๆกับตลาดบางรัก หลังจากนั้นไม่นานก็ย้ายมา อยู่ที่บริเวณถนนสาทร จากสาทรเนี่ยอยู่ได้สักระยะหนึ่งปัจจุบันนี้ก็ย้ายไปอยู่ที่ถนนพระรามสาม พูดถึงภัตตาคารกวนอาแล้ว ขอบอกให้ท่านผู้ฟังและคุณสัญญพงศ์ รู้ไว้ด้วยว่า เป็นภัตตาคารในสไตล์ของ ไหหลำ
อืม
คุณคุณมาทานอาหารหรือว่า มาที่นี่เนี่ย ปัจจัยของเขาเนี่ยนะก็คือ กินไก่ตอน ที่นี่ไก่ตอนของเขาขึ้นชื่อลือชา แล้วก็บรรยากาศที่นี่คุณสัญญพงศ์มีโอกาสลองแวะมาวันอาทิตย์ตอนเที่ยงดูนะครับ
คนเยอะไหมเยอะต้องจองป่ะ
คือเยอะเยอะเนี่ยเยอะแต่ว่าเยอะในบรรยากาศที่ คุณจะมีความรู้สึกแปลกใจและไม่เคยเจอมาก่อนก็คือ
ครับ
แขกทั้งหมดที่มากินเนี่ยลักษณะและ เสียงโวกเวกอะไรเป็นบรรดาลูกหลานของชาวไหหลำทั้งหมด
อ๋อฮะฮะ
เรียกเรียกง่ายๆว่าแขก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะเป็นชาวลูกหลาน
ไหหลำ
ไหหลำ แต่นั้นคุณมาเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าบรรยากาศมันแปลกไปมากแปลกไปจากภัตตาคารอาหารจีนที่คุณเคยเจอ
ไอ้ไก่ตอนนี่คือ
นะปัจจุ
ไก่ไก่ตอนนี่คือไก่ต้มหรือว่าไก่ทอดอ่ะ
บันไก่ต้มครับไก่ต้ม
อ๋อ
แต่ว่าเป็นลักษณะไก่ตอนที่ทำในสไตล์ของชาวไหหลำ ถ้าถ้าใครอยากจะทดลองกินว่า ไก่ตอนในสไตล์ของชาวไหหลำทำเนี่ยเป็นยังไง มาที่นี่ไม่ผิดหวังเขามีบริการขายครึ่งตัวก็มี นะครับ คนสั่งเยอะก็ได้สั่งน้อยก็ เขาก็ขาย
ครับ
แล้วก็ขายอาหารในสไตล์ของลักษณะของชาวไหหลำ อาหารประเภทสองที่เขาได้รับความนิยมรองจาก ไก่ตอนนั่นก็คือสุกี้ไหหลำ
อ๋อเออใช่ใช่
สุกี้ไหหลำก็เป็นรสชาติกับน้ำจิ้มในสไตล์ของเขา
ครับ
ถ้าอยากลองดูก็ น่าจะ ไม่ผิดหวัง
ไปชิม ครับครับ
นะนี่คือกวนอาซึ่งนับจากวันที่เขา เปิดที่ใกล้ๆตลาดบางรักแล้วผมว่าก็ต้องประมาณหกสิบกว่าปีแล้วล่ะครับ
โอ้โห
นะ
ยาวนานครับ
อ่า อีกอันหนึ่งเนี่ยถ้าพูดไปแล้วทุกคนก็น่าจะคุ้นคุ้นหูแต่ว่าปัจจุบันปิดไปแล้วคือภัตตาคารประตูชัยคุณเคยได้ยินไหม
เคยได้ยินนะประตูชัย
ภัตตาคารประตูชัยเนี่ยจะอยู่ตรงถนนพระรามสี่เนี่ยอยู่ปากซอยที่เยื้องๆกับ โรงพยาบาลจุฬา สมัยก่อน การขายอาหารติ่มซำเนี่ยโด่งดังมาก สี่ห้าสิบปีก่อนนี่ ภัตตาคารส่วนใหญ่ที่เราพูดถึงเนี่ยในช่วงเที่ยงนั้นนะ ทุกภัตตาคารจะขายแต่ อาหารที่เราเรียกกันว่าติ่มซำนะคุณสัญญาพงศ์
ครับ ครับครับ
อาหารติ่มซำเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยคำว่าติ่มซำมาเรียกตอนสมัยนี้เท่านั้น เมื่อสามสี่สิบปีก่อนที่คนจีนแต้จิ๋วก็ยังเรียกอยู่ในสไตล์ว่า แต่เทียบ
ครับ
เพราะติ่มซำนี่เป็นภาษากวางตุ้ง
อืม
ติ่มซำเนี่ยเป็นภาษากวางตุ้ง คนรุ่นหลังเนี่ยก็ไปยึดถือเอาเอ่อพื้นเพของภาษากวางตุ้งอะไรเรียกกันว่าเป็นกินอาหารติ่มซำ ถ้าหกสิบปีก่อนที่คนแต้จิ๋วยืนยันว่าเอ่อถ้าจะไปกินกันก็เรียกว่าไปกินแต่เทียบ
ครับ
พูดถึงอาหารติ่มซำที่ดังๆเนี่ยยุคก่อนๆเนี่ย ก็ยังมีอีกที่หนึ่งที่ พัดพงชื่อภัตตาคารเทียนเทียน
อืมครับครับ
ภัตตาคารเทียนเทียนสมัยก่อนเนี่ยถ้าที่เอ่อพอจะจดจำได้จะเป็นภัตตาคารรุ่นแรกๆที่นำเอา ปลิงทะเลเนี่ยมาผัดกับ ใบกะเพรา
อืมครับครับ
สมัยก่อนสมัยก่อนปลิงทะเลนี่คนจีนเนี่ยขึ้นเหลาจีนเนี่ยก็จะเป็นปลิงทะเลน้ำแดง แต่แล้วก็มีการพัฒนามาสู่ระบบไทยๆก็เอาปลิงทะเลเนี่ยมาผัดใบกะเพราเท่าที่จำได้จะเป็น ภัตตาคารเจียนเจียนเนี่ยจะเป็นเป็นภัตตาคารแรกๆที่นำเอาทะเลมาผัดใบกะเพรา จนขึ้นชื่อลือชาจนปัจจุบันนี้ทุกทุกคนเวลากินปลิงทะเลแล้วมักจะสั่งเป็นปลิงทะเลผัดใบกะเพรา
มันไม่เลี่ยนมั้งมันอร่อยอีกแบบหนึ่ง
ทีนี้ถ้าพูดถึงในบริเวณไชน่าทาวน์แล้ว สัมพันธวงศ์ป้อมปราบจักรวรรดิภัตตาคารร้านอาหารเก่าแก่เนี่ยเยอะแยะ และบางที่ยังขายอยู่จน ทุกวันนี้อย่างเช่นที่บริเวณ วังบูรพายังยังมีร้านขาย บะหมี่เป็ดตุ๋นที่ร้านกีจ้งหวอ กีจ้งหวอนี่เปิดมาถึงปัจจุบันเนี่ยผมว่าไม่ต่ำกว่าหกเจ็ดสิบปี ตัวเท่าแก่ก็ยังนั่งเก็บเงินอยู่ตรงหน้าร้าน
อายุเท่า
ผอมสูงสูง
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยอายุไม่เก้าแปดเก้าสิบไปแล้วเหรอ
ผมมีเรื่องเล่าตลกให้คุณสัญญพงศ์ฟังเป็นเรื่องจริงนะ
ครับ
ผมไปนั่งผมไปนั่งกินบะหมี่เป็ดตุ๋นเนี่ยแต่แล้วผมก็ถามตัวเท่าแก่เลยบอกว่าเท่าแก่ ที่ร้านเนี่ยเปิดมาเนี่ยกี่ปีแล้ว
อืม
เขาบอกว่าเรือรู้ไหม กี่ปีเนี่ย สมัยก่อนเนี่ย นาวาอากาศเอกเครื่องหงสกุลเนี่ย มากินเป็ดตุ๋นร้านดัวเนี่ย พาลูกสาวตัวเล็กๆเรียนอนุบาลอยู่เนี่ย
อืม
แล้วลูกสาวที่เข้ามาปีนตู้ไอศกรีมเนี่ยนะ แล้วรู้รู้ไหมว่าลูกสาวคนนี้โตขึ้นเป็นนางงามจักรวาล
โอ้ครับครับครับ
เนี่ยนั่นเขาหมายถึงว่าตอนเด็กๆเนี่ยคุณอภัสราหงสกุล ไปพร้อมคุณพ่อ ไปเป็นลูกค้าประจำร้านขาย บะหมี่เป็ดที่ วังบูรพาเป็นประจำจากวันนั้นมาถึงวันนี้เนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้องหกสิบปีขึ้นไปเนี่ยร้านเขาเนี่ยต้องเปิดมานานมากแล้ว
อืม ครับ
ปัจจุบันยังเปิดอยู่นะครับคุณสัญญพงศ์
ชื่อชื่อเดิมไหมหรือว่าเปลี่ยนชื่อละ
ยังชื่อเดิมชื่อปีเจ้าหวอ
อืม
ชื่อเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงทั้งรสชาติอาหารวิธีการเสิร์ฟวิธีแม้กระทั่งโต๊ะและเก้าอี้นะ ยังคงเดิมหมดทุกอย่าง
ครับอยู่อยู่มุมไหนนะอยู่
โต๊ะเก้าอี้เขาสไตล์แบบเดียวกันนั่งกินร้านอาหารเก่าเมื่อสมัยสี่ห้าสิบปีก่อนคงอยู่
ครับครับครับเป็น
นะคุณสัญญพงศ์
เป็นเสน่ห์
แล้วก็อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าเราจะมีต่อกันอีกหลายหลายร้านหลายภัตตาคารที่ชื่อเสียงเก่าแก่ แล้วก็อาหารอร่อย แล้วก็ยังเปิดดำเนินกิจการมาถึงหลายชั่วคนด้วยกัน
ครับครับ
สัญญพงศ์
ครับวันนี้ขอบคุณมากครับคุณตาครับผม
อ่าโอเคขอบคุณครับ
ครับ
ทางรายการขอขอบคุณบริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อความสุขของคนไทย การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย บริษัทง่วนเชียงอุตสาหกรรมอาหารจำกัด และคุณทวีพันธ์อิงคานุสรณ์ที่ให้การสนับสนุนรายการค่ะ